มาเล่าให้ทุกคนฟังนะ เรื่องวิวัฒนาการภาษาอังกฤษของเรา ตั้งแต่ปีแรกที่เข้าไปเหยียบอเมริกานะ จนถึงตอนนี้นะ
We are in it's Saturday.
ดูคลิปตัวเองก็งงตัวเองพูดอะไรออกไป
Alright guys, right now it's 3:17.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันแล้วกับรายการของแพงของขวัญเย้วันนี้พบกับขวัญนะคะทุกคนคือว่าที่มาที่ไปของคลิปนี้ก็คือว่าขวัญไปนั่งถ่ายโทรศัพท์ตัวเอง แล้วก็ค้นพบคลิปเก่าๆของตัวเองมากมายแบบพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะเรื่องวิวัฒนาการภาษาอังกฤษของเราตั้งแต่ปีแรกที่ไปอเมริกาจนกระทั่งถึงตอนนี้ประมาณ 3-4 ปีนะคะทุกคนมาเล่าให้ทุกคนฟัง Disclaimer คลิปนี้นะคะบอกก่อนว่าขวัญภาษาอังกฤษไม่ได้ perfect นะคือยังมีตะกุกตะกักบ้างผิด grammar บ้าง แต่จะบอกว่าวันนี้อยากมาเล่าให้ทุกคนฟังและกันในฐานะแบบคนไปเรียนต่างประเทศมาเนาะโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนขอเกริ่นก่อนนะว่าเราอ่ะเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลไทยนะคะทุกคนดังนั้นตั้งแต่เด็กจนโตเราก็อยู่โรงเรียนไทยมาตลอดเลยนะดังนั้นภาษาอังกฤษของเราจะงูปลาปลามากๆเลยก่อนที่จะไปเรียนที่อเมริกานั่นเองเนื่องจากความที่เราเป็นเด็กทุนเนี่ยเราก็เลยมีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศใช่ปะซึ่งก็คือเราไปเรียนที่อเมริกา ซึ่งเราเรียนทั้งหมด 5 ปีนะรวมกัน ก็คือปีแรกไปเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็อีก 4 ปีคือเรียนมหาลัยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ปี 3 นะคะทุกคน ไปถึงอันแรกเลยค่ะทุกคนคะ ก็คือช่วง 2-3 เดือนแรกที่ไปอยู่ที่อเมริกานั่นเอง เนื่องจากว่าเราเป็นเด็กทุนใช่ป่ะ ดังนั้นอ่ะ เด็กทุนทุกคนอ่ะจะมาอยู่รวมกันในค่ายค่ายหนึ่ง ซึ่งค่ายนี้มีกฎว่าห้ามพูดภาษาไทยเลย เพราะว่าเขาพยายามจะฝึกภาษาอังกฤษให้กับเรานั่นเอง ตอนแรกกลัวมาก เพราะว่าอ้าวเราพูดกับคนไทยที่เราเคยพูดไทยด้วย แต่พูดภาษาอังกฤษ ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แต่ถามว่าตอนนั้นนะภาษาอังกฤษค่อนข้างก้าวกระโดดมากๆ ขวัญจะให้ทุกคนดูคลิปก่อนละกัน ไป
We are in it's Saturday and it's now 7:30 and we are going to eat crepe with P7. Woo!
ตอนนั้นประมาณช่วงกรกฎานะคะทุกคน ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าการสื่อสารได้แล้วนะหมายถึงว่าเราอยากสื่อสารอะไรอะเราก็สื่อสารได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแกมมายังผิดอยู่บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเราพูดเหมือนตอนเราอยู่ไทยอะแหละ ก็คือพูดกับเพื่อนคนไทยอะไรเงี้ย เรื่องการติดการพูดของอเมริกามาอาจจะยังไม่ค่อยมีนะ ยังแบบยังไทยแท้ 100% อยู่นะคะทุกคนคะ อันนั้นก็คือช่วงกรกฎาอ่ะคราวนี้เราไปดูคลิปช่วงสิงหา
Hi, we are in Boston. We are going to the sea. Oh, I don't know.
คลิปนี้เนี่ยเราไปเที่ยวบอสตันกับเพื่อนเราก็เลยแบบเอ้ยอยากถ่ายเที่ยวเล่นกับเพื่อนนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ต่างกันมาก แต่ถามว่าตอนนั้นความรู้สึกเราคือเราพูดคล่องขึ้นเยอะมากๆแล้วผ่านไป1เดือนห้ามพูดภาษาไทยเลยอะไรเงี้ยตะกุกตะกักอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสื่อสารค่อนข้างได้แล้วอันนั้นก็คือช่วงของ 2-3 เดือนแรกในอเมริกานั่นเอง คราวนี้ทุกคนคะพอจบค่าย 2-3 เดือนแรกอะเด็กทุนทุกคนก็จะแยกย้ายไปตาม boarding school เนาะก็คือเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนประจำซึ่งมันก็เป็นช่วงจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆของขวัญเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบเราได้ไปอยู่กับเพื่อนอเมริกาจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพราะว่าเราอยู่กับคนไทยมาตลอดดังนั้นช่วงที่ไปอยู่ตรงนั้นคือเราได้ซึมซับความเป็นอเมริกันมากขึ้นเนาะก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นอะสำเนียงตัวเองค่อนข้างพัฒนามากยิ่งขึ้นการออกทรงออกเสียงอะไรเงี้ยปัญหาสำคัญที่สุดของตอนนั้นก็คือการแบบสร้างประโยคแล้วก็การสื่อสารออกไปโดยเฉพาะบริบทที่มันค่อนข้างยากอะไรแบบเนี้ยสื่อสารในชีวิตประจำวันอะค่อนข้างโอเคแล้วเดี๋ยวให้ดูคลิป
I already graduated from Thailand last year, but I received the scholarship from Thai government to study abroad.
อ่ะทุกคนจะเห็นว่าแบบเวลาเราแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยประโยคที่พูดบ่อยๆอ่ะค่อนข้างโอเคแล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องพูดอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบความรู้เว้ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบประมาณนี้
One of my greatest challenge is because of I am a new student and I'm also an international student, so to improve my English is really important to me. The reason that I think it's really interesting line and so I really like it is that because it affirmed to his father that he can be a good king in the future.
ทุกคนจะเห็นว่า grammar ค่อนข้างผิดแบบ because of มันควรจะบวก noun ใช่ป่ะเราแบบ because of ไปบวกประโยคแทนอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีความผิดพลาดประมาณนี้แต่ถามว่าเขาก็เข้าใจแหละแต่มันอาจจะยังไม่เหมือนกับแบบคนที่เรียนอังกฤษมานานหรือว่าคนที่พูดอังกฤษคล่องแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นช่วงไปอยู่ boarding school เดือนแรกๆนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าทุกคนคะเนื่องจากเราอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่กับเพื่อนอเมริการอบๆด้วยเพื่อนอเมริกาปีนึงผ่านไปเรารู้สึกว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างแบบโอเคเลยก็คือตอนจบปีแรกอะรู้สึกภาษาอังกฤษค่อนข้างคล่องแล้วอะไรเงี้ยสื่อสารที่ประจำวันได้แล้ว discussion ในห้องค่อนข้างโอเคยิ่งขึ้นอันนั้นคือพัฒนาการในปีที่1นั่นเองค่ะพอจบปีที่1เนี่ยมันก็เข้าไปสู่เนาะชีวิตมหาลัยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะซึ่งขวัญจะบอกว่า expectation ของมหาลัยกับมัธยมค่อนข้างต่างกันมากเพราะว่าด้วยความเป็นเด็กมัธยมอ่ะคือเขารู้ว่าเราเป็นเด็กต่างชาติด้วยเขาจะค่อนข้างแบบใจดีแล้วก็คิดว่าภาษาอังกฤษเราอาจจะยังไม่ดีมากเพราะเป็นปีแรกของเราแต่การไปอยู่ในมหาลัยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าในมหาลัยทุกคนจะคิดว่าเอ้ยยูต้องเก่งภาษาอังกฤษสิถูกปะตอนที่อยู่มหาลัยค่อนข้างกดดันมากเพราะว่ามันจะมีคลาสแบบ writing sem หรือว่าคลาสแบบ discussion เยอะๆซึ่งเขา expect ว่าเราต้องเป็นแบบเท่ากับ level ของเด็กที่นู่นอะไรเงี้ยทำให้ค่อนข้างกดดันพอสมควรสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราคือเราเป็นคนพูดติดความคิ้วๆนิดนึงอะนึกออกปะคือเวลาเราพูดภาษาอังกฤษมันจะกลายแบบ hello IBB อย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเราจะได้คำพูดจากคนอื่นเยอะมากว่าแบบขวัญ your English is so cute อะไรประมาณนี้แบบว่าภาษาอังกฤษเธอน่ารักมากเลยนะเนี่ยเธอมาจากประเทศอะไรทำไมแบบพูดภาษาอังกฤษอารมณ์ประมาณนี้อะไรเงี้ยขวัญก็บอกอ๋อเปล่าคือขวัญเองที่พูดภาษาอังกฤษแบบนี้นะดังนั้นภาษาอังกฤษขวัญช่วงนั้นมันก็จะประมาณเนี้ยทุกคน
Hello, Jasmine.
Hello.
Where are we?
ดูคลิปตัวเองก็งงตัวเองพูดอะไรออกไปนะ อันนั้นคือประมาณปีแรกในมหาลัยขวัญรู้สึกว่าความยากของการอยู่มหาลัยคือ คนไทยเยอะกว่าตอนอยู่ boarding school เยอะมากๆ มันทำให้ชีวิตเราวันๆอยู่กับคนไทยค่อนข้างบ่อย มันก็เลยเป็นปัญหาว่าเราไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษเท่าที่ควร ช่วงปีแรกๆในมหาลัยที่อเมริกาภาษาอังกฤษก้าวกระโดดขนาดนั้นไหม ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่มันเป็นความรู้สึกแบบถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้สึกมันก้าวกระโดดอะแต่เราซึมซับสำเนียงการพูดของเพื่อนๆเรามาพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นภาษาอังกฤษมันก็เลยค่อนข้างเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะในแง่ของการใช้คำพูดหรือว่าในแง่ของการแบบออกเสียงต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขวัญจะให้ทุกคนไปดูคลิปแล้วกันเนาะ
Alright guys, right now it's 3:17 and I just finished two interviews. It's really early in the morning.
คลิปที่ทุกคนเพิ่งเห็นไปเป็นคลิปประมาณสักปี 2 ถึงปี 3 แล้ว มันก็เลยมีโอกาสฝึกภาษามากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ด้วยความที่เราไปอยู่ชมรมต่างๆ พวกฟริสบี้หรือว่าพวกเต้นพวกเนี้ย มันทำให้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษในแง่ต่างๆ มากยิ่งขึ้น คราวนี้มันอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างเปลี่ยนผันตัวเองพอสมควร เพราะว่าช่วงประมาณปี 3อ่ะเราจะมีสัมภาษณ์งานค่อนข้างเยอะ เราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสัมภาษณ์งาน ดังนั้นแบบช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราแบบเรียบเรียงประโยคได้แบบ amazing แล้วก็แบบว่ากลายเป็นพูดคล่องขึ้นมาเลยนะคะทุกคนคะ ช่วงนั้นคือใช้ภาษาอังกฤษเยอะจริงๆนะ ก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นประมาณปี 3
Hi guys, thank you so much for checking out this video. I hope this is helpful for all of you. And if you like this video, don't forget to like, share and subscribe for more contents from our channel.
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิวัฒนาการภาษาอังกฤษของขวัญนะคะ ตั้งแต่ปีแรกที่เข้าไปเหยียบอเมริกานะจนถึงตอนนี้นะ ถามว่าภูมิใจไหมค่อนข้างภูมิใจ แล้วก็รู้สึกว่าสื่อสารได้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว เราเคยเป็นคนนอยมากว่าเราติดสำเนียงไทย หรือว่าเราแบบ grammar ผิดอะไรเงี้ย แต่ว่าความจริงมันคือทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ไป การแก้ข้อผิดพลาดเนาะ ส่วนเรื่องสำเนียงอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องนอยเลยเว้ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราสามารถสื่อสารได้นะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่อยากฝากทุกคนไว้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากไปเรียนต่างประเทศไม่ต้องกลัวนะ คือเราเชื่อว่าการไปอยู่ที่นู่นมันทำให้เราพูดได้มากขึ้นแน่นอนนะทุกคน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้ขวัญก็อยากเอาคลิปสั้นๆมาฝากเนาะ เป็นความบังเอิญในการเจอคลิปตัวเองพูดภาษาอังกฤษ ก็เลยอยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะ และอันนี้ก็คือวิวัฒนาการตั้งแต่ปี 1 ถึงปีที่ 4 ของขวัญในชีวิตมหาลัยที่อเมริกานั่นเองค่ะทุกคน เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะ ของขวัญก็คงต้องขอลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย